I wanna take you to a place not very far from here.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องของลัทธิอนาคตวงศ์ ต้นตอการตัดหัวเผาตัวถวายเป็นพุทธบูชา จากข่าวอดีตพระสงฆ์จากจังหวัดหนองบัวลำพูสร้างกิโยตินเพื่อตัดหัวถวายตัวเองถวายเป็นพุทธบูชาจนสร้างความแปลกประหลาดปนสยองขวัญให้กับคนไทยไม่น้อย แต่เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ย้อนกลับไปสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกว่า 200 ปีก่อน ก็เคยมีหลายคนกระทำเรื่องในทำนองดังกล่าวเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเช่นกัน ในบทความลัทธิอนาคตวงศ์ พุทธศาสนาประชานิยมยุคต้นรัตนโกสินทร์ในวารสารดำรงวิชาการ เขียนโดยสรัญทองปาน ได้ยกเหตุการณ์การบูชาด้วยเลือดด้วยเนื้อของตนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและอธิบายถึงสาเหตุที่มาของความเชื่อดังกล่าวไว้ว่า บุคคลหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีคือ นายบุญเรือง เผาตัวตายที่วัดอรุณ โดยในสมัยรัชกาลที่ 1 ราวพุทธศักราช 2333 นายบุญเรือง นายทองลักษณ์ และขุนศรีกันทัต สามสหายผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา พากันไปยังพระอุโบสถวัดครุฑาราม ตั้งสัตยาธิฐาน เสี่ยงดอกบัวอ่อน คนละหนึ่งดอกบูชาพระพุทธเจ้าว่า ถ้าผู้ใดจะสำเร็จแก่พระโพธิญาณในอนาคตกาล แล้วขอให้ดอกบัวของผู้นั้นจงบานเห็นประจักษ์โดยแท้ วันรุ่งขึ้นปรากฏว่าดอกบัวของนายบุญเรืองบานเพียงดอกเดียว เช่นนั้นนายบุญเรือง จึงมุ่งถวายชีวิตของตนเพื่อพระพุทธศาสนา พงศาวดารบันทึกเหตุการณ์ต่อจากนั้นว่า ตั้งแต่นั้นมานายบุญเรืองก็มาอาศัยอยู่ที่การประเรียนเก่าณวัดแจ้ง ตั้งสมาทานพระอุโบสถศีล ฟังธรรมเทศนา เอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อ พาดแขนทั้งสองข้าง จุดเพลิงบูชาต่างประทีปทุกวัน วันละครั้ง ถึงณวันศุกร์ เดือน 3 ขึ้น 8 ค่ำเวลากลางคืนประมาณทุ่มเศษ นายบุญเรืองฟังพระธรรมเทศนาจบแล้ว ก็นุ่งห่มผ้าชุบน้ำมันเดินออกมาหน้าการประเรียน นั่งพับเพียบพนมมือ ตั้งสติรักษาจิตระงับสงบดี แล้วจุดเพลิงเผาตัวเข้า เมื่อเปลวไฟวูบท่วมตัวนั้น นายบุญเรืองจึงร้องประกาศแก่คนทั้งปวงว่าสำเร็จความปรารถนาแล้ว ขณะที่นายบุญเรืองกำลังเผาตัวตายอยู่นั้นปรากฏว่ามีคนยืนดูอยู่ 500-600 คนเศษ บ้างก็ร้องสาธุการ บ้างก็โยนผ้าเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชา เมื่อไฟสงบลงจึงนำศพใส่โลงและสวดพระอภิธรรม3 คืน เสร็จจึงนำไปฌาปนกิจที่ทุ่งนาวัดหงส์มีเรื่องเล่าต่อว่าเมื่อเผาศพนั้นปลาในท้องนาประมาณ 11-12 ตัวกระโดดเข้ามาตายในกองไฟด้วย และเมื่อไฟดับก็เห็นอัฐิของนายเรืองเป็นสีเขียว ขาว เหลือง สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนจนที่สุดจึงนำอัฐ ใส่โกศนำเก็บไว้ที่วัดอรุณ หลังจากเหตุการณ์นายบุญเรืองเผาตัวตายที่วัดอรุณอีก 27 ปีต่อมาในพุทธศักราช 2360 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 2 นายนกผู้มีความมุ่งหมายที่จะบรรลุเป็นพระโพธิญาณอีกคนหนึ่ง ก็ได้กระทำการเผาตัวตายณสถานที่แห่งเดียวกันนี้เอง และภายหลังได้มีการสร้างรูปนายบุญเรืองและนายนกเป็นหินสลักไว้ที่วัดอรุณ พร้อมกับสร้างจารึกบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมด จากเหตุการณ์ทั้งสองนี้ สรันทองปานอธิบายไว้ว่ามีสาเหตุมาจากคติความเชื่อเรื่องพระอนาคตวงศ์ซึ่งแพร่หลายตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้ว พระอนาคตวงศ์หรือที่เรียกในคัมภีร์ว่า ทศโพธิสัตตุนิทเส หรือ ทศโพธิสัตตุปฏิกถา สันนิษฐานว่ารจนาขึ้นใน อาณาจักรล้านนามีเนื้อหาว่าด้วยพุทธประวัติของพระ อนาคตของพระพุทธเจ้า10 พระองค์ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนมีชาติกำเนิดที่แตกต่างหลากหลาย บ้างเป็นกษัตริย์ บ้างเป็นขุนนาง บ้างเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากแต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะร่วมกันคือ การบำเพ็ญกุศลในระดับ อุกฤษ หรือก็คือระดับสูงสุด ด้วยความเด็ดขาดและรุนแรง เช่น เชือดศีรษะหรือจุดไฟไว้บนศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ยอมถูกประหารชีวิตเพื่อให้ได้ถวายไทยทาน แก่พระพุทธเจ้าก่อนผู้ใด ยกโอรส ธิดาให้ยักษ์กินเป็นทาน หรืออย่างในพระชาติที่เป็นพญาช้าง ก็อุทิศงาข้างหนึ่งสร้างโลง อีกข้างทำเป็นแจกัน และใช้ศีรษะเป็นที่ประชุมเพลิงศพของพระอรหันต์ เรื่องพระอนาคตวงศ์นี้ได้ส่งผลให้ผู้คนในยุคนั้นยึดถือเอาการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแลกเอาพระนิพพานคงถือเป็นบุญกิริยาอันใหญ่หลวง และเป็นเรื่องน่าเลื่อมศรัทธา และเป็นเรื่องน่าเลื่อมใสศรัทธา โดยนอกจากกรณีของนายบุญเรืองและนายนกนี้แล้ว ปรากฏว่ายังมีเหตุการณ์ทำนองนี้อีก เช่น มีสตรีบางคนไปสักการะพระพุทธบาทที่สระบุรี ได้นำเอาน้ำมันเทลงในอุ้งมือ ปั้นดินเป็นขาหยั่ง ร้อยด้ายตั้งกลางใจมือ จุดไฟแทนตะเกียงบูชาพระพุทธบาท ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับการกระทำของนายบุญเรืองที่ว่าเอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อพาดแขนทั้งสองข้าง จุดเพลิงบูชาต่างประทีปทุกวัน ไม่เพียงแต่ชาวบ้านสามัญชน ในหมู่ชนชั้นสูงก็มีเรื่องทำนองนี้เช่นกัน นั่นก็คือ สมเด็จพระ บวรราชเจ้า กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถหรือวังหน้าในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีบันทึกไว้ในช่วงบั้นปลาย พระชนทรง ดังมีบันทึกไว้ในช่วงบั้นปลายพระชนทรงพระประชวรหนัก เสด็จมาวัดมหาธาตุรับสั่งจะนมัสการลาพระพุทธรูปและทรงพยายามเอาพระแสงแทงพระองค์เองเพื่อถวาย แต่มีผู้เข้าห้ามและแย่งพระแสงไปได้ทันเสียก่อน บำเพ็ญรวินผู้รวบรวมประชุมพงศาวดารฉบับราชภาค3พระอนาคตวงศ์กล่าวไว้ว่า อนาคตพุทธะทำให้ผู้ที่มีศรัทธานำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นและเข้าสู่โพธิญาณกลายเป็นความจงรักภักดีจนกลายเป็นลัทธิไปก็มี ขณะที่สรัญทองปางกล่าวว่าความศรัทธาในพระอนาคตพุทธเจ้านี้ อาจเรียกได้ว่าเป็นพุทธศาสนาลัทธิอนาคตวงศ์ซึ่งน่าจะเป็นพุทธศาสนากระแสหลักหรือเป็นพุทธศาสนาประชานิยมยุคต้นรัตนโกสินทร์ สรัญทองปางอธิบายว่าคติความเชื่อจากลัทธิอนาคตวงศ์เข้มข้นมากในสมัยรัชกาลที่3ถึงสมัยรัชกาลที่4พระองค์ทรงตำหนิและประกาศเตือนถึงผู้คนที่ยังยึดคติความเชื่อนี้ว่าไม่ควรกระทำเป็นอันขาดดังความว่า ได้ฟังคำเล่าลือและได้ฟังพระสงฆ์บางรูปที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษาพระไตรปิฎกให้รู้จริงมาเทศนาเลอะเลอะลำลามใกล้จะเสียจริตพรรณนาสรรเสริญว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากแล้วหลงไหลเห็นตามไปเหมือนอย่างเผาตัวบูชาพระรัตนตรัยและเชือดคอเอาศีรษะบูชา พระเชือดเนื้อรองเลือดใส่ตะเกียงตามบูชาตั้งแต่นี้สืบไปอย่าให้มีใครเผาด้วยบูชาพระตัดศีรษะบูชาพระ ก็คืออย่าต่อไปเนี้ยอย่ามีใคร ทำวิธีนี้อีก เพราะว่าเป็นการขัดต่อราชการแผ่นดินผู้ซึ่งได้รู้เห็นจะแน่นิ่งดูดายเสียไม่ห้ามปรามหรือจะพลอยเห็นว่าได้บุญได้กุศลนั้นไม่ได้ถ้าผู้ใดได้รู้เห็นแล้วเดี๋ยวดูดายเสียไม่ว่ากล่าวห้าม จะให้ผู้นั้นเสียเบี้ยปรับตามรังวัดอ๋อก็คือว่า ท่านได้มีการประกาศออกมาว่า ไม่ให้การทำการ บูชาเยี่ยงนี้อีกถ้าเกิดว่าผู้ใดเห็นน่ะก็ให้ห้ามปรามแต่ถ้าเกิดว่าไม่ห้ามผู้ที่เห็นก็จะโดนปรับด้วย ในสมัยรัชกาลที่ 4 นี้เองที่แนวคิดหรือกระแสเหตุผลนิยมของพุทธศาสนาสมัยใหม่แบบธรรมยุติกะนิกายแพร่หลายทำให้ลัทธิอนาคตวงศ์ลดความสำคัญลงไป แต่ก็มิได้หายไปจนหมดสิ้นยังทิ้งร่องรอยและ แพร่หลายอยู่บ้างในบางท้องถิ่นกระทั่งต่อมาในยุคหลังคติความเชื่อดังกล่าวก็ถูกลืมเลือนไปและก็หมดความสำคัญลงไป ค่ะก็จบลงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คือคำอ่ะมันยาก ก็ เราก็เลย อาจจะมีอันผิดอันถูกเราคิดว่า มันอาจจะมีอันที่เราอ่านผิดบ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันมีคำที่ยากมากหลายๆคำก็ถ้าเกิดคำไหนอ่านผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากช่อง Beer My Style ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนจบคลิป ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Beer My Style